อ่าสวัสดีครับ
สวัสดี
อันนี้ก็มาตรวจกันครบสองสัปดาห์นะครับ หลังจากที่เสริมหน้าอกไปเป็นโมติว่าเอ้ยโทษเป็นเมนเทอร์เนาะ
เมเดอร์เอ็กซ์
Mentor Extra Gel นะครับ ก็ อันนี้เป็นรุ่นที่ทรงพุ่งข้างหนึ่งทรงไม่ใช่ทรง high ข้างหนึ่งทรง moderate ข้างหนึ่งอ่ะความพุ่งมันไม่เท่ากัน อันนี้จะแก้ปัญหากระดูกที่มันไม่เท่ากัน ก็ไซส์ก็คือ สองร้อยสามสิบ กับ สองร้อยสิบห้า นะครับ ใช้โปรไฟล์ที่ไม่เหมือนกันมา ปรับให้นมมันเท่ากัน เพราะว่าตอนแรกมีปัญหาเป็นคนผอมแล้วก็กระดูกมาเป็นอกไก่แล้วมันเอียง กระดูกข้างหนึ่งเนี่ยใหญ่กว่ามาก หัวนมก็เลยชี้ออกข้าง แต่ว่าพอใส่ไซส์ที่มันพอใส่โปรไฟล์ที่กว้างกว่าเนี่ยมันจะทำให้หัวนมกลับมาดูตรงกลางขึ้นร่วมกับเทคนิคการเย็บล็อกของเราเนาะก็ทำให้แบบดูสวยขึ้น ก็จะดูเท่ากันมากเลยตอนนี้ แล้วก็เห็นบอกว่าเราไปทำงานมาสองงานแล้วด้วย
อืม
<laughs> ในฐานะเป็นมิสแกรนด์
ใช่
ก็เลยทำอะไรหลายอย่างไปบ้างทำอะไรเงี้ยนะครับ
ทำอุ้ยเดินบนรองเท้าส้นสูงด้วยแต่ว่าไม่เกินห้าร้อยเมตรนะคะแต่เหมือนแบบว่า
อ่า
save ตัวเองแล้วก็เลือกชุดที่ยัง save ตัวเองด้วยเหมือนแบบคนเขาก็แบบว่าเราถือกระเป๋าไปเดินวันเปิดตัวทำไม
อ่า อ่า
ก็เลยบอกว่ามันเป็นสายเดินค่ะแล้วก็เออคุณหมอคะ
ใส่เดนตอนสามวันเองอะตอนนั้นสองสามวันเราก็ต้องยังถืออยู่เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าไม่ใส่แล้วจะไม่ปลอดภัยนะเขาหลายๆคนเขาบอกว่าโอ้หมอก็ทำเทคนิคกันเทคนิคใหม่อะมันไม่ต้องใส่เดน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แต่จริงๆคือไม่ใส่ก็ได้ครับทีเนี้ยแต่ ปัญหาคือหมอดูมาหมดแล้วว่าคนไม่ใส่เดนเนี่ย มันก็จะบวมกว่ามันก็จะช้ำมากกว่าแล้วยิ่งไปเดินเยอะอย่างเงี้ยเนาะกิจกรรมที่แบบเออเราเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะวันนี้จะ plan ว่าจะต้องทำไปไปเดินหรือไปอะไรไปออกถ่ายถ่ายแบบถ่ายถ่ายงาน ปรากฏว่าก็ต้องไปอีเวนต์อย่างเงี้ย ถ้ามีเดนปลอดภัยกว่าเออ เรื่องติดเชื้อเนี่ยไม่ไม่มีแน่นอนเพราะว่าเราแบบมีเทคนิคการซีลให้มันดี แค่ว่ามันแค่ไม่สะดวกสบายแค่นั้นเองแต่ว่าผลลัพธ์อ่ะดีกว่าเพราะว่าหลังจากที่เอาสายเดนออกเนี่ย โอเคขึ้นเลยเนาะความความบวมความช้ำแทบไม่มีเลยไม่มีเฉียวไม่มีช้ำ
ไม่มีไม่มีเลยมีแค่นิดเดียวตรงเดียวแค่นั้นเลยค่ะแล้วก็ประคบเย็นมันก็หาย
ต้อง ซึ่งมันจะดีกว่าไม่ไม่ใส่แน่นอน แล้วก็ความเจ็บเนี่ยเราก็ไม่ได้เจ็บเหมือนกันแรกอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ไม่เจ็บเหมือน ไม่แทบเขาเรียกว่าไงอ่ะแบบไม่ค่อยรู้สึกเหมือนที่หนูถามมาแบบวิพี่ๆสมัยก่อนเขาจะบอกว่าเจ็บเหมือนรถสิบล้อทับแต่หนูไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นมันจะเจ็บเฉพาะเวลาที่แบบเรา
ขยับ
จะลุกขึ้น
ขยับ
ใช่ไหมอ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีคนช่วย
มันเหมือนแบบซิลิโคนเขายังไม่เข้าที่
ใช่
แต่
ใช่
เนาะ
ตอนนี้มันสองสัปดาห์แล้วมันก็เลยไม่ค่อยไม่ไม่มีเจ็บอะไรขนาดนั้นแล้ว
ค่ะ ไม่ไม่เลยนะคะแบบถ้าเทียบความเจ็บก็รู้สึกแบบว่าเข็มฉีดยาเจ็บกว่า
อ่า อ่า
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่าแล้ว เป็นยังไงเอ่ออีกงานหนึ่งก็เห็นบอกว่าเป็นงานตรุษจีน่
เป็นงานใช เป็นงานตรุษจีนเหมือนกันแต่อันนี้ก็ไม่ได้ใส่ชุดที่มันโปรมากเพราะว่าเราต้องใส่
ใช่ไหม อ่า
safety ตัวเองด้วยหนูก็กลัวแบบว่ามันจะหายช้าเพราะเดี๋ยวก็สามมีนานี้ก็จะต้องเข้ากองแล้วเดี๋ยวก็ออกมาหาคุณหมอไม่ได้เดือนหนึ่งเลย
อ่า อ่า
ก็เลยต้องแบบรีบ save ตัวเองตอนนี้ให้แผลเป็นปกติแล้วก็ให้หายเร็วที่สุด
ให้หายเร็วที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นกิจกรรมช่วงแรกๆอาจจะจริงๆมันไม่ควรไปทำงานอะไรเยอะแต่ว่าเอออันนี้มันเลี่ยงไม่ได้
ใช่ ใช่
อ่าก็พยายามให้น้อยที่สุดให้เดินน้อยที่สุดให้ใช้แรงแขนยกอะไรน้อยที่สุดนะครับ ก็สองสัปดาห์ก็ยืนยันว่าได้รูปได้ แต่งตัวได้เนาะแล้ว
ได้แต่งตัวได้จริง
ทำงานได้ใช้ใช้แรงไม่ได้แต่ว่าก็ยังแต่งตัวได้สวยอ่า
ใช่ค่ะแต่งตัวได้สวยเพราะว่านี่ก็ไปแอบถ่าย portrait ส่งต้องส่งกองใหญ่ภายในวันที่สิบห้านี้ก็
อืม
ไปถ่ายมาแล้วเรียบร้อย เหมือนแบบพอเวลาเราใส่ชุดราตรีอะค่ะมันก็แบบคือปกติหนูเป็นคนไม่มีเลยมันเรียบแบนมันทำให้เราดูไม่มีมิติพอทีนี้ไปลองใส่ใหม่เป็นครั้งแรกที่ได้ไปใส่ตอนที่มีหน้าอกแล้วรู้สึกแบบว่านี่แหละสิ่งที่ตามหา
อืม อืม อ๋อ ก็คือเป็นไซส์ในฝันก็คือไม่ได้ใหญ่จนเกินไป
ใช่ ใช่ค่ะเอาแบบพอมีพอสวย
ไซส์สองร้อยนิดๆเนี่ยนะเราคิดว่าพอแล้ว
พอแล้วสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าพอแล้วบางทียังแอบคิดไปว่าแบบเอ้ยหรือว่ามันใหญ่ไปแต่ว่ามันยังไม่ยุบคุณหมอบอกว่ามันยังไม่ยุบแบบมันต้องรออีกประมาณแป๊บหนึ่งแต่หนูแค่รู้สึกว่าเออตอนนี้เท่านี้พอใจ
ใช่ไหม อืม อืม
ใช่
ก็ยืนยันว่าสองร้อยซีซีเนี่ยก็พอแล้ว
ใช่โอ้ค่ะ
เออไม่ต้องแบบสามร้อยกว่าเหมือนที่ตอนแรกเขากลัวว่าโอ้จะเล็กไปคือบางที่เขาต้องสามร้อยอะไรกันเนี่ยแนะนำขนาดนั้นเนี่ยแต่ว่า
ใช่
ไม่จำเป็นแล้วเดี๋ยวนี้ยุคใหม่เนาะไซส์สั่งสองร้อยซีซีเองก็ โอเคสวยได้ธรรมชาติได้ด้วย Mentor Extra Gel เนี่ยนะครับก็คือ feedback คือดีมากเนาะ
ดีมากพีดีที่เป็นเออเขาเรียกว่าอะไรเจ้าของผู้จัดการกองประกวดเขาบอกว่าหูยพอเวลามีนมแล้วมีหน้าอกแล้วเวลาใส่อะไรมันก็ดูดีขึ้นดูสวยขึ้นด้วยแล้วเขาก็รู้สึกว่านี่แหละสิ่งที่ตามหาเพราะว่าสิ่งที่เราขาดก็คือมีแค่หน้าอกค่ะ
อืม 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 แต่ก็หน้าอกเนี่ยเรามันมีสองแนวไงแนวธรรมชาติกับแนวแบบเห็นว่าเสริมซึ่งเราขอเลือกแนวธรรมชาติก็คือมาที่
ใช่ ใช่
Dreamclinicth เนี่ยแหละเป็นแนวธรรมชาติแต่ถ้าใครอยากได้แนวแบบเสริมเป็นขอบขึ้นมาอ่านั่นก็อีกอีกเรื่องหนึ่งซึ่งที่นี่ก็ไม่ค่อยได้ทำแบบนั้นสักเท่าไหร่
ใช่
แต่ถ้าแนวธรรมชาติเนี่ยเออที่แบบดูละมุนดูแบบไม่ได้เป็นขอบไม่ได้เป็นบล็อกไม่ได้ล้นไม่ได้เกินตัวแล้วตำแหน่งดีหัวนมอยู่ตรงกลางเนี่ยก็
ใช่
แน่นอนเพราะว่าเทคนิคของเราอ่ะมันมีการเย็บล็อกตำแหน่งให้ดีเพราะฉะนั้นร่องอกอะไรก็จะแบบพอดีหนึ่งนิ้วมือ แล้วก็ไม่มีการล้นไม่มีการแบบเป็นบล็อกขึ้นมาแน่นอนนะสองสัปดาห์ยังเห็นว่าธรรมชาติขนาดนี้เดี๋ยวรออีกสักสามสองสามเดือนเนี่ยนะครับนมมันจะค่อยๆคลอยแล้วก็เป็นธรรมชาติมากกว่านี้อีกนะครับ
นะ
งั้นก็ขอบคุณ ประสบการณ์ดีๆนะครับสองสัปดาห์เดี๋ยวเรามาแชร์ระยะยาวกันอีกนะครับ
ได้ ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ